สวัสดีครับเพื่อนๆผม Woody นะครับกี้หาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ 16.1 และ 16.2 นะครับโดยวันนี้เราจะ พาไป ลุย quest 16.1 กันนะครับจริงๆว่าจะมัดรวม 16.1 กับ 16.2 เข้าด้วยกันแต่เกรงว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเลยวันนี้เราจะพาไปลุยที่ 16.1 ก่อนนะครับโดย quest ทั้ง2 episode เนี่ยจะมีในส่วนของ 16.1 ซึ่งเป็น Royal Banquet นะครับกับ 16.2 ที่เป็น Terra Gloria นะครับวันนี้เราจะไปลุย 16.1 ก่อนที่เป็น Royal Banquet นะครับ โดย quest ที่เราจะลุยเนี่ยหลักๆจะเป็น Main Quest นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ skip ส่วนที่ไม่สำคัญออกไปเพื่อจะจบให้ไวที่สุดนะครับสำหรับใครที่กำลังทำ 16.1 นั้นก็ตามผมมาเลยนะครับ 16.1 นั้นจะเริ่มที่ Prontera นะครับ โดยการคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ Royal Clerk นะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุยแล้วไม่ได้ชิ้นนี้มานะ Banquet Invitation นะครับ ให้เข้ามาใน Eden นะถ้าทุกคนยังไม่เคยผ่านตรงนี้นะครับ ตัวCat Pow Agent นะครับ ให้มาคุยนะครับ ตรงนี้เราจะต้องจ่ายเงินจำนวน 50,000 นะครับ เพื่อจะให้เราไปสู่Ash Vacuum นะครับ Dimension Gap ก็เข้ามาเลยครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ Royal ไอ้นี่นะครับ Royal Banquet นะ ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ก็คือคุณกลับไปที่ Prontera แล้วก็ รับ Banquet Invitation ได้แล้วนะครับ โดยถ้าคุยแล้วได้มาแล้วนะครับ เราก็คุยกับ NPC อีกครั้งเขาจะส่งเรามาที่หน้างานเลย เดินขึ้นมานะครับ เข้าไปปราสาทนะ ส่วนใหญ่ quest นี้เราจะอยู่ในปราสาทซะเรียกว่า 100% เลยก็ว่าได้นะครับ จนจบ quest เลยนะ เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้คือห้องพักส่วนตัวเรานะ ก็เข้ามาคุยใช่ไหม แล้วก็คุยกับ Royal Page Bell นะครับ ถ้ามีตัว รูปกระดาษทางขวามือขึ้นก็คือไปได้เลยนะครับ ให้เรามาห้องที่2นะครับ ห้องตรงนี้นะ ถ้าใครสงสัยก็คือให้เราเดินเข้ามานะ เดินเข้ามาที่เก้าอี้ตัวนี้เลยนะ จะเป็นการเริ่ม quest ทันทีนะ แค่เดินเข้ามานะ ไม่ต้องคุยนะ ถ้าคุยเขาจะไล่เราออกไปข้างนอกนะครับ ให้เดินเข้ามาเฉยๆเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาคุยไปนะครับ พอ NPC นี่ฮิวออกไปแล้วนะครับ ให้เราคุยกับNPC ทุกตัวในนี้นะ ไปออกไปข้างนอกครับ เสร็จแล้วให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ จะมีอีเวนต์สั้นๆเกิดนะครับ ก็คือ คนที่ชื่อสกีอากับนิฮิวเขาจะคุยกันนะ แล้วก็ยืนรอตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ เขาจะหายไปเนาะ แล้วก็มีรูปแผ่นกระดาษตรงขวามือนะฮะ ก็เป็นอันจบนะครับ ขึ้นเดินตามมาเรื่อยๆนะครับ ผมคุยกับคนในห้องทุกห้องเลย นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆประมาณ 6-8 ห้องนะ ที่เราจะต้องคุยให้หมดนะครับ เป็นการทักทายนะ จำรายละเอียดได้ไม่ชัดเจนนะฮะ ก็ประมาณ 6-8 ตระกูลนะครับ เพลินๆเลย นั่งคุยไปเลยนะครับ อันนี้ตระกูลวอเตอร์นะครับผม คุยกับ NPC ข้างในด้วยนะ มีรูปกระดาษขึ้นมาแสดงว่าได้ละ ไป คุยครับต่อเดินลงมาข้างล่างฮะ โอเคเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นตระกูลของวิกเนอร์นะครับก็คุยตาม step เลยครับผม ก็แคทลีนวิกเนอร์คุยหมดแล้วออกครับไป มาห้องนี้นะครับ คุยกับลุงริชาร์ดบัตเลอร์กันนะครับ แล้วก็โปรริชาร์ด โอเค ริชาร์ดคุย2รอบนะทุกคน ต้องคุย2รอบนะครับเดินมาห้องนี้นะครับผม เจอบริการมาตินกับเจอราร์ดพักก่อนนะ โอเค คุย โอเคไป ออก ปึ๊บห้องสุดท้ายนะ อันนี้เป็นห้องลูเกนเบิร์กนะครับ นี่พอเสร็จแล้วนะครับมันจะมีตรงกลางนะครับเดบิวต์เข้าสังคมสำเร็จแล้วนะครับอันนี้คือเราคุยจบไปแล้ว1ตอนนะ ต่อไปนะครับให้เรากลับไปคุยกับ Royal Page Bell นะครับ ที่ห้องพักเราเองนะครับ ก็รันไปเลยครับ เสร็จแล้วลงมาตรงนี้นะครับ คุย กับ Royal Page Bell นะครับ จะได้ Honor Token มา10อันเนาะ แล้วก็เดินออกมาตรงนี้นะครับเดินออกมาเลย เราจะไปเริ่ม quest ในส่วนของ พิธีกรรมนะครับ Ritual Room นะครับผมเดินมาตรงนี้จะได้ยินเสียงคนพูดคุยกันเนาะ ก็รอไป เขาคุยให้เขาคุยกันให้เสร็จนะ เสร็จละเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมาตรงนี้เลย ปึ๊บห้องครัวเนาะตรงนี้นะครับ มาคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับ ตระกูลเนเรียสทั้งหลายเนาะ ก็เมาท์มอยกันอีกแล้วนะครับ เสร็จแล้วคุยกับเนเรียสอีกรอบนึงไปกลับ ปั๊บเดินออกมาฮะ มาตรงนี้ปุ๊บจะได้ยินคนคุยกันอีกแล้วนะฮะ เสร็จแล้วให้ทุกคนเดินเข้ามาข้างในนี้นะครับ ในห้องนี้เลย ก็คุยอีกสักพักหนึ่งนะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยให้เรากลับไปที่ห้องเดิมนะครับ อุ้ย เนี่ยเห็นไหมพอวิ่งตรงกลางก็ติดอะไรก็ไม่รู้ มันมี NPC ขวางอยู่ไป เข้ามาข้างในนี้นะครับ คุยกับ Royal Page Bell นะครับ จะมีนี่ Mage New Rem โผล่มานะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ง่ายๆเลยครับ นะ รอครับ รอต่อไป เรากำลังจะเข้าห้อง Ritual Room แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 16.1 ก็กำลังจะจบลงในไม่ช้านะครับ มาเข้ามาครับ สู่ Prontera Palace Royal Memory นะครับ ตรงนี้เราต้องตั้งปาร์ตี้1ปาร์ตี้นะครับ เพื่อจะ ทำการสร้าง Instant Dungeon นะครับ เข้าไปข้างในได้เนาะ ก็สร้างเลย เข้ามาคุยกับ NPC 2 ตัวนี้นะครับผม จริงๆคุยแค่ตัวเดียวแหละ แล้วก็เดินเข้ามาเลย ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำการเดินมาตรงจุดนี้นะครับ มันจะไม่เริ่มงานพิธี บวงสรวงนะ ก็เดินมาตรงนี้นิดนึง มายืนเข้าแถวกับเขาซะหน่อยนะครับ แล้วก็ รอครับอีกแล้ว เสร็จแล้วจะมี monster เกิดออกมานะครับ ให้เราเคลียร์ monster ออกทั้งหมดนะ พอเคลียร์ monster เสร็จแล้วให้คุยกับโคเนเกอร์นะครับผม เขาจะพูดถึงเทอร่ากอเรียที่หายไปนะครับ แต่แล้วก็ NPC จะหายไปหมดละ โอเค แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะครับผม เพื่อออกจาก warp ได้เลยครับ ทำลายดันทิ้งซะ แล้วก็คุยนะครับ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ คุยไปเรื่อยจนกว่าจะคุยไม่ได้ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ คุยกับ Guardian Knight นะครับผม แล้วก็ออกไปตอนนี้ เขาจะส่งเราออกไปข้างนอกครับ ออกมาก็คุยกับ Surveilliant Turquoise ในเนี่ย คุยปุ๊บ เขาจะส่งเราออกมาข้างนอกครับ ไป แล้วก็เดินไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสมาคม Crusader นะ เราไม่มีอะไรธุระอะไรเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เดินมาทางนี้ได้เลยครับ มาคุยกับ Royal Page Bell หนึ่งรอบ แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนครับ คุยกับเนเรียสนะครับ เสร็จแล้วก็เดินลงมานะครับผม มาคุยกับโคเนเกอร์จีไฮส์นะครับผม ก็จะได้เหรียญ Honor Token มา 20 ชิ้น คือเราจบ quest 16.1 แล้วนะครับ ถ้าได้ตัวโทเค็นมานะครับ อีก 20 ชิ้นก็คือเราจบ quest 16.1 ละ จะมี NPC เพิ่มขึ้นมาตรงนี้คือ นิฮิลนะ แล้วก็มี สกิอาโผล่มา 2 ตัว ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่ม quest 16.2 ตรงนี้นะครับ ก็ quest 16.1 ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดย part หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 16.2 กันต่อนะครับ โดย 16.2 เนี่ยเราจะเข้าสู่เทอร่ากอเรียละนะครับผมสำหรับใครที่กำลังอยากจะทำ 16.1 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้ากับ 16.2 นะครับผม จะเป็นแบบสั้นเหมือนกันนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็จะรวบรัดตัดออกนะครับผม เพื่อจะได้จบ quest กันเร็วๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ ทุก follow นะครับ ใครยังไม่ได้กด sub นะครับผม <laughs> กดติดตามไว้ทีนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายผม สวัสดีครับ เย้ฮายาฮูเย้ฮาฮู